อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณในเวลานี้ สุขภาพหรือเงินหรืออื่นๆ สุขภาพ หลายๆคนจะคำนึงถึงสุขภาพเป็นสิ่งสุดท้าย เพราะมัวแต่หลงเพลินกับการดำเนินชีวิตตามที่ใจปรารถนา สนใจเรื่องของการหารายได้ สนใจที่จะดูแลครอบครัว รู้ตัวอีกทีเมื่อเริ่มมีความผิดปกติในร่างกายแล้วสายเกินไปที่จะแก้ เงินปฏิเสธไม่ได้ว่า ในท่ามกลางยุคค่าครองชีพสูงแบบนี้ แน่นอนว่าสิ่งสำคัญคือเงิน แต่การจะได้มาซึ่งเงิน เราต้องทุ่มเท บางคนก็ต้องทำงานอย่างหนัก จนทำให้เราก็ต้องสูญเสียบางอย่างไป คือสุขภาพ ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีสุขภาพที่ดี ไม่ใช่การมั่งมีเงินทอง การรักษาสุขภาพ เป็นการลงทุนระยะยาวที่เห็นผลที่สุด คุ้มค่าและเป็นประโยชน์ต่อตัวเองที่สุด สุขภาพของเราถือว่าเป็นกุญแจ ซึ่งนับว่าเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนให้ทุกอย่างที่เราคาดหวังให้สำเร็จได้ การละเลยการดูแลสุขภาพที่ดีของตนเองสามารถทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย ส่งผลให้ร่างกายทรุดโทรม ที่อาจก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยอย่างหนัก ซึ่งมีผลกระทบต่อทั้งการงานและชีวิตครอบครัวได้ จากการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สังคม ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี ตามกระแสโลกาภิวัตน์ เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของประชากรวัยทำงาน ปัจจุบันพบว่า วัยทำงานมีแนวโน้มการเสียชีวิตด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี เพิ่มมากขึ้น ซึ่งโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตไม่น้อยกว่า สามสิบหก ล้านคนทั่วโลกในแต่ละปี และประมาณ สามแสนสองหมื่น คนต่อปีในประเทศไทย คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของสาเหตุการเสียชีวิตทั้งหมด โดยมีสาเหตุจากโรคหลอดเลือดสมองเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือโรคหัวใจขาดเลือด โรคทางเดินหายใจอุดกั้นเรื้อรัง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และอื่นๆ ด้วยวิถีชีวิตที่เร่งรีบ ทำให้หลายคนใส่ใจในการดูแลตัวเองน้อยลง ทั้งการนอนหลับ การรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย รวมถึงการเผชิญกับสภาวะแวดล้อมต่างๆ ที่เริ่มแย่ลงไปทุกขณะ เดี๋ยวคนนั้นก็เจ็บป่วย เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็เจ็บป่วย เดี๋ยวแฟนก็เจ็บป่วย เดี๋ยวลูกก็เจ็บป่วย แต่เราลืมคิดไปหรือเปล่าว่า เราก็เจ็บป่วยได้นะ เราก็ตายได้นะ จริงๆแล้วที่เรายังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ ร่างกายเราดีพอหรือยัง เรายังคงมีสุขภาพที่ดีอยู่ไหม เราเริ่มจะเป็นโรคเรื้อรังแล้วหรือยัง ถ้าสุขภาพดี ทุกอย่างที่เราคาดหวังไว้ก็จะได้ตามหวังอย่างแน่นอน หากสุขภาพไม่ดี ทุกอย่างที่มีอยู่ก็จะหายไป เมื่อเราเจ็บป่วยตอนเราอายุมากขึ้น เรามีลูกแล้ว ลูกเราก็กตัญญูกับเรา แทนที่เขาจะใช้เวลาทั้งหมดของเขาไปพัฒนาชีวิต ไปมีความสุขกับครอบครัวของเขา แต่ต้องใช้เวลาทั้งหมดของเขา ใช้เงินเก็บของเขาทั้งหมด มาดูแลเราที่เจ็บป่วย เหตุเพราะเราไม่ได้ดูแลตัวเองตั้งแต่ต้น สิ่งของต่างๆมากมายในโลกนี้ เราสามารถซื้อได้ด้วยเงิน เวลาเราซื้อของ เราเอาเงินไปซื้อ เอาเงินไปซื้อขนมแล้วก็ได้ขนม ซื้ออาหารแล้วก็ได้อาหาร ซื้อเสื้อผ้า เราก็ได้เสื้อผ้า แต่เวลาจะซื้อสุขภาพ เขามีขายอยู่ที่ไหนครับ สุขภาพเป็นสิ่งที่ต้องสะสม จะรวยจะจน คุณต้องสะสมสุขภาพด้วยตัวเอง ต้องมีความตั้งใจของความสำเร็จ แต่น่าเสียดายมากๆครับว่า คนที่คิดได้ส่วนใหญ่ พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล อาจจะป่วยมากๆ หรือว่าอาจจะไม่มีโอกาสที่จะย้อนกลับมามีสุขภาพดีได้อีกแล้ว แต่ก่อนหน้าที่จะเข้าโรงพยาบาล กลับไม่เคยคิดห่วงสุขภาพของตนเองแม้แต่น้อย หากวันนี้คุณยังมีสุขภาพดีอยู่ อย่ามองข้ามความโชคดีในชีวิตของคุณ จงรักษามันไว้ให้ดี เพราะมันมีค่ามากกว่าอะไรก็ตาม ที่คุณคิดว่ามันมีค่าสุดๆ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สำนวนคุ้นหูที่หลายคนมักคุ้นชิน จะว่าไปก็คงจะจริงตามนั้น เนื่องจากการป่วยเป็นโรคใดโรคหนึ่งนั้น มักบั่นทอนทั้งกาย ใจ และเงินในกระเป๋า มิหนำซ้ำ ยังทำให้คนใกล้ชิดต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วย คนที่ฉลาดที่สุดคือ คนที่เห็นว่าสุขภาพเป็นสมบัติที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครรักสุขภาพตัวเราเท่าตัวเราเอง บางอย่างผิดปกติกับร่างกายของเรา แต่เราไม่ใส่ใจหรือเราไม่ได้ระมัดระวังว่า นี่คือสัญญาณเตือนและความเสื่อมที่เกิดขึ้นนี่แหละ คือการเริ่มต้นของการเจ็บป่วย ร่างกายของคนเราประกอบไปด้วยเซลล์หลายๆล้านเซลล์ ในอวัยวะทุกส่วนคือเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นกระดูก หัวใจ ตับ ไต ลำไส้ ผิวหนัง เล็บ ผม ทุกอวัยวะประกอบด้วยเซลล์ เซลล์จะยังสมบูรณ์แข็งแรง มีพลังงานเพื่อทำหน้าที่ของแต่ละอวัยวะ ต้องได้รับสารอาหารและเอนไซม์ ไม่เช่นนั้นแล้วเซลล์จะเสื่อม นั่นคือสัญญาณของการเจ็บป่วยที่เริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นโรคที่ต้องเข้าโรงพยาบาล พบหมอ กินยา อย่างต่อเนื่อง ยาก็แค่บรรเทาอาการเท่านั้น ไม่เคยมีตัวยาใดที่ทำให้หายจากโรคเหล่านี้ พบหมอแต่ละครั้งก็ได้ตัวยาเพิ่ม เปลี่ยนหมอใหม่ก็ได้ยาใหม่ กินยาจนวันตาย ลองหลับตาแล้วมองเห็นภาพว่า ถ้าเราเป็นผู้ป่วยหนัก หรือผู้ป่วยติดเตียง ที่มีลูกหลานต้องมาคอยดูแล แทนที่เขาจะใช้เวลานั้นไปสร้างรายได้ของเขา ไปมีความสุขกับครอบครัวของเขา เรากำลังทำร้ายเขาหรือเปล่า เหตุเพราะความเห็นแก่ตัวของเราที่ไม่ดูแลตนเองตั้งแต่ต้น เริ่มต้นดูแลสุขภาพตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน เพราะถ้าเป็นโรคแล้ว ยากจะทำให้มีสุขภาพดีดังเดิมได้ ถ้าเป็นแล้วไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะตนเอง แต่คนใกล้ชิดก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย เงินเป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องมี เพราะเงินเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัจจัยในการดำรงชีวิต แต่ก็มีหลายคนที่กำลังเจอกับปัญหาการเงิน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน เก็บเงินไม่อยู่ รายจ่ายมากกว่ารายได้ ปัญหาเกี่ยวกับการออมเงิน หรือปัญหาอื่นๆ ซึ่งปัญหาเหล่านี้อาจทำให้รู้สึกเครียด กังวล และส่งผลกระทบต่อชีวิตในด้านต่างๆ วันนี้สถานการณ์เศรษฐกิจถดถอยครอบงำโลก เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง คุณคิดว่าคุณยังมีเงินเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายอยู่หรือไม่ คุณคิดว่าคุณจนลงหรือไม่ ด้วยภาวะเศรษฐกิจและการว่างงาน อาจทำให้คุณและสมาชิกภายในครอบครัว เกิดความเครียด วิตกกังวล และอาจเผชิญภาวะซึมเศร้าได้ ปัญหาทางการเงินอาจเป็นสาเหตุทำให้ผู้เป็นพ่อหรือแม่ต้องออกไปหางานทำ จนส่งผลให้เด็กต้องอยู่กับปู่ ย่า ตา ยาย หรืออยู่กันตามลำพัง ซึ่งขาดการดูแลหรืออบรมสั่งสอนอย่างที่เขาควรจะได้รับ ขาดความอบอุ่น ซึ่งส่งผลต่อเขาเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ คนส่วนใหญ่มีภาระในการเลี้ยงดูลูก โดยเฉพาะในเรื่องการศึกษาที่ต้องมีค่าใช้จ่าย อีกทั้งการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ถ้าลูกคุณไม่มีสิ่งที่เพื่อนๆลูกคุณมีล่ะ คุณจะเจ็บปวดแค่ไหน ถ้าลูกคุณไม่ได้เรียนต่อในระดับสูงๆเหมือนลูกคนอื่นล่ะ คุณปวดร้าวใจไหม เพราะคุณไม่มีเงินเพียงพอ มันเปรียบเสมือนภูเขามหึมาทับอกของคุณอยู่ ยากที่จะยกมันออก เงินเดือนหมดก่อนสิ้นเดือน เงินไม่พอใช้ตลอด มักเป็นปัญหาที่หลายคนเผชิญอยู่เป็นประจำ โดยปัญหาการเงิน รายได้ไม่พอ งบการเงินติดลบ หนี้สินพัวพัน ยังนำมาซึ่งความเครียด และกดให้ชีวิตคุณให้จมอยู่กับความทุกข์ไร้เป้าหมายอีกด้วย คนมีเงินเดือนก็ยังดีที่ยังมีรายได้ประจำ แต่เพียงพอต่อรายจ่ายครบเดือนไหม แล้วคนที่ต้องหาใช้ในแต่ละวันล่ะ จะจัดการเรื่องการเงินอย่างไร คนเป็นข้าราชการยังดี ที่เกษียณอายุการทำงานแล้วมีเงินบำเหน็จบำนาญ ไม่ทำงานก็ยังพออยู่ได้ แต่คนอื่นๆล่ะ ที่ไม่ใช่ข้าราชการ ในวันที่ไม่มีเรี่ยวแรงทำงาน จะมีรายได้มาจากทางไหน คุณคงไม่อยากทำงานจนวันตาย หากคุณไม่อยากประสบกับปัญหาทางด้านการเงิน จนไม่มีเงินซื้ออาหารการกิน ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินลงทุน ก็ควรจะสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านการเงินไว้ตั้งแต่ตอนนี้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าทำอย่างไรจึงจะมีเงิน หรือทำอย่างไรถึงจะรวย แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า คุณจะหารายได้เพียงพอต่อรายจ่ายได้อย่างไร การสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว เป็นเรื่องที่สำคัญ งานอะไรก็ได้ ขอให้มีรายได้ แต่ต้องไม่ผิดกฎหมาย เป็นงานที่สุจริต ไม่ควรยึดติดว่า เราทำสิ่งนี้ไม่ได้ สิ่งนั้นก็ทำไม่ได้ เป็นการสร้างข้อจำกัดให้ตนเอง คุณครับ ตอนที่คนเราแรกคลอด ทุกคนเกิดมาก็ทำอะไรไม่เป็น แต่ทำไมวันนี้ จึงมีคนที่เป็นหมอ เป็นนักธุรกิจ เป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นนักแสดง ทุกอย่างเกิดจากการเรียนรู้ทั้งสิ้น แล้วก็ฝึกจนเกิดทักษะและความชำนาญ คุณเองก็เช่นกัน มีความสามารถทำได้ในทุกสิ่งที่คนอื่นเขาทำได้ อย่าดูถูกตนเอง ผมเชื่อเต็มล้นหัวใจเลยว่า ภูเขามหึมาที่ทับหัวอกคุณ จะสลายตัวกลายเป็นปุยเมฆลอยสูงขึ้นไป เพื่อกลั่นตัวเป็นหยดน้ำโปรยปรายประพรมให้ความชุ่มฉ่ำกับชีวิตของคุณและครอบครัวและคนอื่นๆ อย่ายอมเป็นคนไม่มีเงิน แม้ไม่มีสักเหรียญเดียว หรือแบงค์สักใบในอุ้งมือ แม้แต่กระเป๋าสตางค์ก็ไม่มีแล้ว ผมไม่ได้แนะนำให้คุณโกหกตัวเอง หรือไม่ยอมรับความจริงนะครับ แต่อยากจะเตือนสติให้คุณยอมรับรู้ถึงเหตุที่เกิดขึ้น แต่อย่ายอมรับให้มันเข้ามาฝังรกรากในชีวิตของคุณ เพราะมันจะทำให้คุณพ่ายแพ้ในเกมชีวิตที่คุณเป็นผู้เล่นเอง เขียนบทเอง คุณจะเป็นผู้พ่ายแพ้หรือเป็นผู้ชนะ คือตัวคุณเองเป็นผู้กำหนด อย่าจำกัดตัวเอง หลายคนจำกัดตัวเองให้อยู่กับสิ่งที่คิดว่าทำได้ คุณสามารถไปได้ไกลเท่าที่ใจคิดฝัน สิ่งไหนที่คุณเชื่อ จงจำเอาไว้ว่า คุณสามารถทำให้มันสำเร็จได้ หากปีที่ผ่านมาเสียเวลาไปกับความเครียดและความคิดมาก ปีนี้ลองปล่อยวางแล้วมาเริ่มกันใหม่ เรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น ตราบใดที่คุณไม่ยอมแพ้กับความล้มเหลวที่เกิดขึ้น ยังคงมุ่งมั่นสู้ต่อไป โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จก็จะมีมากขึ้น อย่างน้อยขอให้คุณได้ลองลงมือทำอะไรสักอย่าง นั่นก็ถือว่าเป็นการเพิ่มโอกาสทำเงินให้คุณแล้ว ในทางตรงกันข้าม หากสิ่งที่คุณทำ มีเพียงคิดว่าอยากจะรวย แต่ไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ความรวยก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เจ็บป่วยอยู่ หันกลับมาดูแลตนเองอย่างตั้งใจ ซึ่งมีกุญแจดอกสำคัญดอกเดียว คือบำบัดและฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมไป ให้กลับมามีพลังงาน ที่เรียกว่าพลังงาน เอ ที พี หรืออะดีโนไซน์ไตรฟอสเฟต เพื่อให้อวัยวะนั้นๆทำงานเป็นปกติ ถึงแม้ว่าอาจไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจส่งผลให้คุณสามารถลดการกินยา ลดอาการของโรค สุขภาพใกล้เคียงปกติ ก็ยังดีกว่าต้องกินยาจนวันตาย หรือยิ่งกว่านั้น อาจทำให้คุณลืมไปเลยว่าเคยเป็นโรคนั้นๆอยู่ ผมไม่อาจบอกได้ว่า คุณจะมีความสุขมากขนาดไหน ถ้าสุขภาพของคุณไม่เป็นปัญหากับคุณอีกแล้ว คุณสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ สามารถมีความสุขกับครอบครัว สามารถมีความสุขกับความสำเร็จของลูกหลาน ที่คุณให้ความรักและความห่วงใยตั้งแต่เขาเกิดมา และถ้าวันนี้คุณมีรายได้เพียงพอกับรายจ่าย และยังมีเงินเก็บเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในอนาคต แม้ยามที่คุณไม่มีเรี่ยวแรงทำงานแล้ว คุณจะยิ่งมีความสุขมากขนาดไหน คุณจะซื้ออะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ อยากไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนก็ได้ที่อยากไป โดยไม่ต้องพะวงเรื่องค่าใช้จ่าย คุณสามารถที่จะทำบุญทำทานได้อย่างสบายใจ ในยามที่คุณเกษียณอายุการทำงาน คุณก็ยังมีเงินเก็บเพียงพอต่อรายจ่าย ยิ่งกว่านั้น เมื่อเกษียณอายุการทำงานแล้ว ก็ยังมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะผลจากงานที่คุณเคยทำไว้ ผมคงไม่ต้องอธิบายถึงนิยามของคำว่าความสุขคืออะไร ถ้าคุณไม่ต้องตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อไปทำงาน ถ้าคุณอยากทำอะไรก็ได้ตามโปรแกรมการวางแผนของคุณ ไม่มีใครมาคอยควบคุมคุณ ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องกินยา อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ มีบ้าน มีรถ ไม่เป็นหนี้ คุณก็ยังมีเงิน มีรายได้ อิสรภาพนั้นเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ที่อยากจะทำอะไรก็ได้ตามใจ อยากมีชีวิตอิสระเสรี มีอิสรภาพทางด้านสุขภาพ มีอิสรภาพทางด้านการเงิน มีอิสรภาพทางด้านเวลา หากคุณมีอิสรภาพทั้งสามประการ มันเป็นความสุขสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ อย่าปล่อยให้ความสุขนี้มันปลิวผ่านไป พยายามคว้ามันไว้ให้ได้ มีคำถามที่อยากจะถามคุณว่า ข้อหนึ่ง แล้ววันนี้ล่ะ คุณกำลังอยู่ตรงจุดไหนของชีวิต ข้อสอง คุณพึงพอใจกับสุขภาพของคุณแค่ไหน ข้อสาม คุณมีปัญหาเรื่องรายได้และรายจ่ายหรือไม่อย่างไร ข้อสี่ คุณมีการวางแผนที่จะมีความสุขสูงสุดของมนุษย์อย่างไร และข้อห้า คุณจะเริ่มต้นอย่างไรในการไปให้ถึงเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ สุดท้าย คุณสามารถแชร์ความคิดเห็นในคำถามทั้งห้าข้อและอื่นๆได้ โดยสามารถพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนกัน ผมอาจมีข้อแนะนำดีๆ ด้วยวิธีการของธรรมชาติบำบัด โดยที่คุณไม่ได้ลงทุนอะไรมากนัก ผมอยากแบ่งปันองค์ความรู้เท่าที่ผมมีอยู่ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ ทั้งทางด้านสุขภาพและรายได้ อ้อ ลืมแนะนำตัวเอง ผมเป็นครูสอนนักเรียนในสถานศึกษาของรัฐบาล ส่วนชื่อผมสามารถดูได้ที่ไลน์นะครับ หากมีข้อเสนอแนะ หรือมีคำแนะนำดีๆ ต้องการแบ่งปันเป็นวิทยาทานร่วมกัน พูดคุยกันได้ที่ไลน์ส่วนตัวของผม โดยการสแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ใต้คลิปนี้เมื่อคุณดูใน YouTube ก่อนจากกัน ผมขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทอง มีอิสรภาพในทุกด้าน ขอบคุณครับ